สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะไปตกปลานะคะ กิจกรรมยามว่างๆ เสร็จจากไร่จากนา ตามภาษาชาวบ้านที่นี่นะคะ หน้านี้เขาก็นิยมไม่ตกปลาก็ยกยอหรือว่าหาของป่าหาหน่อไม้หาเห็ดกันนะคะ เดินเลาะทุ่งไปตกที่นากันนะคะ มาถึงหมายที่เราตกกันเป็นประจำนะคะ ข้างนานี่แหละค่ะ มันมีชาวบ้านจากอีกหมู่บ้านใกล้ๆกันเขามาตกกันเยอะนะคะ มาประมาณ3คนอยู่ข้างๆกันนี่ค่ะ คือเราต้องจองหมายใครหมายมันนะคะ วันนี้ก็เอาเหยื่อไส้เดือนมาค่ะ คันเบ็ดทิ้งไว้ที่นานะคะ แต่ก็มีหลิวมาด้วยคันนึง แต่ว่าเอาไว้พกค่ะ แต่ว่าถ้าไม้เยอะๆอะไรเงี้ยเราใช้คันเบ็ดไม้ไผ่มันจะดึงง่ายกว่าค่ะ วันนี้ก็2คันนะคะ เหมือนเดิม หมายนี้ปลาจะเยอะเพราะว่ามันอยู่ใต้กอไผ่นะคะ ปลาจะชอบแบบนี้แล้วก็จะเป็นน้ำค่อนข้างจะเชี่ยวหน่อย น้ำไม่ลึกนะคะ น้ำตื้นๆแล้วใส่เหยื่อก่อนค่ะ เอาไส้เดือนลงนะคะ หนอนรถด่วนก็เอามาค่ะ แต่ว่าน้ำยังเยอะอยู่นะคะ ต้องให้น้ำลงกว่านี้นิดนึงถึงจะเอารถด่วนลงจะกินดีกว่าค่ะ ตอนนี้น้ำขุ่นหน่อย คันแรกก็จะหย่อนลงก่อน เดี๋ยวใส่คันที่2นะคะ ไส้เดือนแล้วก็ตัวหนึ่งแล้วก็แบ่งเป็นใส่ได้2คัน ตัดครึ่งนะคะ ส่วนใหญ่จะตัดครึ่งให้มันยาวๆหน่อย ถ้าสั้นเกินไปไส้เดือนมันจะตายมันไม่ดิ้นนะคะ ปลาก็จะไม่ค่อยชอบนะ ปลาบางตัวก็จะชอบเล่นเหยื่อที่แบบยังเป็นๆนะคะ ปลาหางแดงนี่เขาจะเป็นแบบนี้ โคลนเยอะนะคะ น้ำขึ้นแล้วก็เพิ่งจะลงได้วันเดียว เริ่มตอดเหยื่อแล้วค่ะ คันแรกไปแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะ จะดูซิว่าตัวใหญ่ไหม เริ่มลากไปแล้วค่ะ ยังไม่ทันเสร็จเลยเหยื่อคันที่2 ดึงค่ะ ตัวนิดเดียวค่ะ <laughs> ปล่อยไปนะคะ แต่ก็เอาได้นะคะ ถ้าจะนี่เอาไปทอด แต่เราปล่อยไปก่อน หาที่นั่งก่อนนะคะ มันเป็นโคลนนะคะ ตรงนี้โคลนเยอะ เดี๋ยวไปหาไม้มาลองนั่งก่อนค่ะ ไม้ไผ่อยู่ใกล้ๆนะคะ ได้แล้วค่ะ นั่งแบบนี้ค่ะ จะไม่ค่อยเอาเก้าอี้มากันนะ มันพลุงพลังค่ะ ไปแล้วค่ะ คันนี้ไปแล้วค่ะ ดึงค่ะ โอ้ ปลาขาวหางแดงค่ะ กินยังไม่ทันมิด รอดูอีกคันหนึ่งใส่เหยื่อแล้วก็โยนก่อน มาแล้วค่ะอีกคันหนึ่งเริ่มกินแล้วค่ะ ไปแล้วต้องรอก่อนตะกี้หลุด ไปแล้ว เอา รอดูรอดูดึงค่ะดึง โอ้ได้แล้วค่ะตัวใหญ่นะคะตัวนี้ ถือว่าใหญ่เลยแหละตัวนี้ จะให้ดูใกล้ๆ ปลาขาวหางแดงอ่ะ ไซส์แบบนี้คือใหญ่แล้วนะคะ ก็จะยาวกว่าฝ่ามือนี่ถือว่าใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นคันต่อไปคันนี้มาแล้วค่ะ คันนี้ เอา เหมือนตอดเล่นๆนะคะ ถ้ามีฝูงปลาเล็กนี่ต้องคอยระวังเดี๋ยวเขาจะลุมเหยื่อดึงค่ะดึง นี่โอ้ตัวเล็กแสดงว่ามีฝูงตัวเล็กมายังไงก็ดึงให้ถึงฝั่งก่อนค่ะให้ล่วงขี้โคลนไว้ก่อนจะอยู่แน่นอนแหละ ตัวนั้นก็เริ่มกินแล้วนะคันนั้นนะ ใส่เหยื่อแล้วค่ะเปลี่ยนเหยื่อถ้าเหยื่อมันโดนกัด แหว่งๆเนี่ยก็คือเปลี่ยนได้เลย โยนไปก่อนเดี๋ยวคันนี้มาแล้วค่ะเริ่มมาแล้วค่ะ ดูซิดูซิ ไปให้เดี๋ยวรอสักพักก่อนดึงค่ะดึง ต้องรอจังหวะนะคะให้รอให้ทุ่นวิ่ง ปลาขาวหางแดงค่ะ วันนี้ไม่มีแดดนะคะอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอาจจะตกช่วงบ่าย หรือ หลังเที่ยงไป ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ค่ะ แค่นี้เราก็ดีใจแล้วค่ะคนชอบลุ้นนี่จะตัวเล็กตัวใหญ่ก็ตื่นเต้นหมดแล้วค่ะ ไปแล้วไปแล้วเอ้าอีกตัวนี้ดึงแรงนะคะ อุ๊ยดึงเอาหลุด เสียดายดึงเร็วไปหน่อยเพิ่งจะลากไป จังหวะวัดปลานี่ ถ้าเราเร็วเกินไปมันก็จะหลุดนะคะปลาใหญ่ชอบหลุดค่ะต้องรอให้เขากินสักพักก่อน ใส่เหยื่ออันนี้ไปก่อน ให้แล้วค่ะวางคู่กันนะคะน้ำเริ่มเชี่ยวตัวนี้เริ่มตอดค่ะ คันขวาตอด ไปแล้วหนึ่ง ดึงแรงนะคะแต่ตัวไม่ค่อยใหญ่ ปลาขาวหางแดงนี่โดดยอก็เก่งนะคะ กินเบ็ดนี่ดึงแรงมากช่วงนี้ เราไม่ได้มาตกเพื่อสนุกหรือเพื่อความตื่นเต้นนะคะมันเป็นวิธีการหาอาหารของคนบ้านเรานะคะ เราต้องหากันอย่างนี้ทุกวันนะคะหน้า ฤดูกาลไหนมีอะไรเราก็มาหากันเนี่ยคันนี้มาแล้วค่ะ คันนี้มาแล้ว เตรียมดึงค่ะดึง ตัว พอประมาณ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้ปลารุ่นนี้ ตัวขนาดนี้ก็มีไข่แล้วค่ะ ถ้าช่วงฤดูวางไข่ ใส่โยนแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ไอ้นี่วนนาน ดึงค่ะ ร่วงนะคะ ปากแคบ ใช้เบ็ดกันใหญ่ก็จะร่วงอย่างนี้ค่ะ บางคนก็ใช้เบ็ดอันเล็ก แต่เราอยากได้คัดปลาตัวใหญ่ อยากได้ตัวใหญ่ๆ มันไม่ใช่ว่ามีแต่ปลาหางแดงอย่างเดียว มันมีปลาดุกหรือว่าปลาช่อนนะคะ ปลานิลก็มีนะคะ ปลาตะเพียน ล้างน้ำก่อนนะ ขี้โคลน พอประมาณนะคะ โยนไว้ก่อน โยนใกล้ๆฝั่งนี่ค่ะ โยนไปไกลเดี๋ยวติดไม้ ไปแล้ว ไปแล้ว ดึง ดึงซะแรงนะ ดึงแต่ตัวไม่ใหญ่ ดึงแบบนี้ ดึงสู้มือมากเลยอะ บางตัวก็ชอบเล่นเหยื่อนะ ตอดแล้วก็ลากไป แล้วก็ลากวนไปวนมา แต่ว่าเขาจะคาบเหยื่อหมิ่นๆ ก็จะเล่นกับเหยื่อ ปลาบางตัวนิสัยมันไม่เหมือนกัน ถ้าตัวใหญ่ๆนี่ก็ฮุบเหยื่อลากเลยทันที ถ้าดึงอะติดแน่นอนค่ะ มาลุ้นกันต่อ ดึง ดึง เอ้า หลุดค่ะ หลุด มาแล้ว มาแล้ว โยนไปอีก รอสักแป๊บ น่าจะตัวเดิมนะ รอก่อน ดึง เอา เอา นี่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่กว่าคราวที่แล้วอีก ตัวใหญ่กว่าคราวที่แล้ว ได้ตัวใหญ่ 2 ตัวแล้วนะ โอ้ น้องๆปลาตะเพียนนะเนี่ย ปลาขาวหางแดง ไซส์ขนาดนี้ย่างอร่อยมากๆนะคะ มันเต็มท้องเลยค่ะ ฤดูเดือนนี้นะ กินปลาขาวหางแดงย่างนี่อร่อยสุดๆ เมนูเราก็เย็นนี้ก็ต้องเป็นปลาย่างน้ำพริกผักต้มนะคะ เอาเรื่องนะเนี่ย ตัวเนี้ยหนักตุ๊บเลย มันเป็นกับข้าวเรานะคะ เป็นอาหารเย็นของเรา นี่ดูใกล้ๆนี่ ตัวใหญ่ ตัวเนี้ยคือใหญ่สุดแล้วค่ะ ดูความสวยนะคะ ตัวเกือบเท่าตะเพียนเลยนะคะ แต่กินอร่อยกว่าตะเพียนนะ ปลาชนิดนี้ ที่นี่มีเยอะค่ะ ใส่กระติก โอ้ย กุ๊กกุ๊กเลย มาลุ้นกันต่อ มาแล้ว รอก่อน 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 ไปแล้ว ลุ้นละ ลุ้นละ ดูสิ จะเล่นๆหรือว่าจะเอาจริงเอาลุมดึงดึง โอ้เนี่ย ที่บอกอะตัวเล็กก็จะลีลามากกว่าตัวใหญ่ เหมือนปลาวัยรุ่นยังเป็นวัยรุ่นอยู่ตัวนี้ ตัวนิดเดียวดันกินลึกซะนี่ ปลดยากจังอะตัวเล็กจะปลดยากกว่าตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่จะกินอยู่แค่ริมฝีปากหรือว่าตรงใต้คางนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะใช้เบ็ดแบบไหนอันนี้เป็นเบ็ดแบบ บิดนะคะบิดปลายบิด ดึงยากจังได้ละ ใส่กระติกก่อน ปะมาใส่เหยื่อแล้วก็ลุ้นกันต่อไป น้ำก็ลดลงเรื่อยๆนะคะ ลักษณะถ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะปลาจะไม่ค่อยกินเหยื่ออย่างวันนี้ก็ไม่ถือว่าไม่ค่อยชุมเท่าไหร่นะคะ เหมือนฝนจะตกนะคะ ลองดู คันนี้ดูสิ เหมือนจะมานะเหมือนจะ มีปลาขึ้นนะ รอก่อน เสียงดังไม่ได้นะปลาชนิดนี้ขี้ตื่น มาดึงเอา มุดเข้าไปกินใกล้ใต้กอไผ่ ตัวนิดนึง ร่วงลงไปแล้วค่ะ ปล่อยไป ตัวไม่ใหญ่ รอลุ้นไปอีกคันนี้ คันนี้ดูซิ รอก่อนรอก่อน ใจเย็นๆ ปลาวัยรุ่นมาอีกแล้ว ยึกยึกยักยักเนี่ยปลาวัยรุ่น มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้ว น่าจะตัวไม่ใหญ่นะอย่างเงี้ย ลีลานี่เยอะเหลือเกิน เดี๋ยวจะลองดึงนะ ดึง ไอ้มันไม่ติดนะคะมันหลุด เดี๋ยวโยนไปใหม่ เนี่ยเริ่มวิ่งเหมือนกันละเริ่มแล้วค่ะ เริ่มละ ด้านขวานะคะวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว มาแล้วค่ะดึงก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวดึงค่ะ นะ ติดแน่นอน เห็นไหมปลาวัยรุ่น แรงเหลือเกิน มาต่อ เราวิ่งไปแล้ววิ่งเข้ากอไผ่ด้านซ้ายนะคะดึงค่ะเอาหลุดค่ะ ดูคันขวานะคันขวาก็กินนะคะ โยนไว้ก่อนนะดูคันขวามาค่ะคันขวา จะได้ไหม ดึงเอา เอา เอา หลุดอีก เอา โยนลงไปก่อน กินถี่ๆเลยเนี่ย ไปละ ไปละ ดึง ขาวหางแดงเหมือนเดิม นี่ ตัวนี้ กินแล้วหลุด กินแล้วหลุดนี่ ไซส์ขนาดนี้ ลักษณะการกินนะคะ เหยื่อก็ยังอยู่นะคะ เหยื่อสามารถเอาตกต่อได้ ไปแล้วคันนี้ มาแล้ว มาด้วยกันหรือเปล่า รอดูก่อน วิ่งไปแล้ววิ่งซ้ายมือนะคะ เข้ากอไผ่เนี่ย ลองดึงก่อน เดี๋ยว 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 ดูซิ จะวิ่งวนนะคะ นิ่งอีก วิ่งแล้วก็นิ่ง วิ่งแล้วก็นิ่ง ปลาอะไรเนี่ย ดึงก่อน เอ้า โอ้โห ปลาช่อนนะคะ ตัวไม่ใหญ่นะคะ ปลาช่อน ไซส์ขนาดนี้ เอาปล่อยคืนไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะกินลึกนะคะ ถ้าไซส์ขนาดนี้ก็ต้องเอาไปทอดละค่ะ มีฝูงปลาช่อนมากวนด้วย ไปละคันนี้ไป ต้องรอจังหวะก่อน ไปแล้ว บางตัวก็จะวิ่งนานหน่อย พอยกมาก็ฟาว บางตัวก็เหมือนจะนิ่งๆ ยกมาตัวใหญ่หน่อย ดูแล้วตัวนี้ก็ลีลาไม่เบา จะตัวไม่ค่อยใหญ่นะคะ ถ้าลักษณะอาการกินเหยื่อแบบนี้ กระชากแรงด้วย เดี๋ยวจะดึงค่ะ ปลาขาวหางแดงนะคะ ดูจะให้ดู นี่ปลาวัยรุ่น ไซส์วัยรุ่นนะคะ เลือดร้อน ใส่เหยื่อแล้วก็มาลุ้นกันต่อ คันเดิมนะคะ คันตะกี้ วิ่งไปละ รอดูนะ เริ่มแล้วค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว เสียงดังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวป้าข้างๆก็ตกใจ นั่งบ่นอยู่คนเดียวนะคะ ไปแล้ว เดี๋ยวเอาคันนี้หนีก่อน เดี๋ยวรอให้เขากินสักพักก่อน ดึงค่ะ เจอวัยรุ่นอีกแล้ว ยังไงนี่ ฉันอยากได้ตัวใหญ่ๆ เธอมาทำไม มีแต่ไซส์นี้เลยวันเนี้ย มาต่อกัน ดึงไวไม่ได้ เดี๋ยวจะหลุด รอแป๊บหนึ่ง ดึง นี่ มาเหมือนเดิมค่ะ ไซส์เท่าเดิม เพิ่งได้ตัวใหญ่2ตัวนะวันเนี้ย มีแต่ไซส์ขนาดนี้นะ ปลาขาวหางแดงหรือปลาแก้มช้ำ มาใส่เหยื่อแล้วก็จะต่อกันไปยาวๆ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวร่มนะ จริงๆถ้าแดดจัดนี่จะปลาจะกินเหยื่อมากกว่า ลมแรงหรือครึ้มฟ้าครึ้มฝน ถ้าอากาศแดดจัดๆนี่จะเหมาะมากกับการตกปลาหน้านี้ เปลี่ยนเหยื่อใหม่นะคะ โยนไปแล้วค่ะ รอโยนแล้วก็รอนะคะ รอทุ่นวิ่งนะคะ ไม่ได้ยากเลยค่ะ การตกปลาไปแล้วค่ะ วิ่งไปแล้วค่ะ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ดึง เอ้า หลุดอีก เอ้า ยังอยู่ ยังอยู่ ลองดู ดึง มาแล้ว นึกว่าหลุดไปแล้ว มาแล้วเห็นไหม เหยื่อมันก็จะคาอยู่แบบนี้ค่ะ มันจะหลุดออกมาแบบนี้ เราก็เอาเหยื่อเก่านี่ตกได้ ถ้ายังเหยื่อยังดิ้นอยู่ มารอลุ้นต่อ ลุ้นทุกวินาทีนะคะ ที่หย่อนเบ็ด ดึง ดูสิ นี่ ตัวนี้ใหญ่หน่อย อ่ะ เธอจะต้องมาเป็นอาหารของฉัน ฉันจะย่างเธอเย็นนี้ ตัวนี้ก็ขอเป็นตัวสุดท้ายนะคะ เราจะพอแล้วนะคะ เรามาดูปลากันนะคะ วันนี้ได้แค่นี้ค่ะ เพราะว่าเหมือนจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วก็เสียงฟ้าร้องมาไกลๆนะคะ ตัวใหญ่2ตัวค่ะ ก็มีปลาช่อน2ตัว สังเกตความตัวใหญ่ของเขานะคะ กับตัวเล็กนะคะ เดี๋ยวเราจะเทให้ดูนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ